สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galactic Peace Studio นะครับผม วันนี้เรามาเล่นอยู่กับ LEGO Star Wars The Skywalker Saga กันอีกแล้วนะครับผม โอ้ my god หลังจากที่เราไปจับหัวขโมยจากโฮโลคอนมาได้นะครับผม ไอ้พวกหัวขโมยที่ขโมยโฮโลคอนนะครับผม และแม่งก็ไปปล่อยทิ้งตามอวกาศไอ้เหี้ยแม่งโคตรฉลาดเลย <laughs> แล้วก็นะ วันเนี้ยเราก็จะไอ้เหี้ยดาบแดงไอ้เหี้ยเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็ว <laughs> สีน้ำเงินเร็วเออ แหมเล่นตลกนะเราอ่ะ ซึ่งเอ่อเล่นมาตั้งนานผมเพิ่งรู้นะว่าเอ่อใน LEGO Star Wars The Skywalker Saga มี ดี แอล ซี Character ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์อ่าซีรีส์ดังๆใน Star Wars ของเรานะครับผมก็จะมี Mandalore Obi-Wan อ่า The Bad Batch Clone War อะไรพวกนี้นะครับผมก็มีตัวละครเหล่านี้ด้วยนะครับผมเพียงแค่ไปซื้อเพิ่มมานะครับผม <laughs> ราคา เก้าสิบ บาทมั้งไม่รู้ แต่ถ้ามาอ่าถ้าให้ผมแนะนำนะไปควรควรที่จะซื้อในช่วงอ่าวันคริสต์มาสหรือไม่ก็ช่วงวัน The May the Fourth be with you นะครับผมหรือวันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกๆปีของวันของ Star Wars นะครับผมเพราะว่ามันจะลดราคานะครับผม แล้วก็ดูดีด้วย <laughs> ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นตามเก็บไคเบอร์เหมือนเดิมนะครับผมเอาให้ครบ ห้า อันนะครับผมวันนี้เราจะลดจาก สิบ อันเหลือ ห้า อันแล้วกันนะ มันไม่ใช่เพราะอะไรหรอกไอ้เหี้ยมันเหนื่อยนะครับผม แล้วเวลาเราเก็บเพลินอ่ะมันก็มันเก็บเพลินอ่ะเออมันสนุกอ่ะคือเกมนี้มันสนุกมากเลยนะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปทำภารกิจเก็บ Kyber Bridge นะครับผมอ่าก็ขอให้กดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Galactic Peace Studio ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดกับอ่าภารกิจมันๆของเราต่อนะครับผมใน Star Wars นะครับผมไป <coughs> ก่อนที่เราจะไปไหนเราไปตรวจในวิหารเจไดก่อนนะตรวจวิหารเจไดก่อน <coughs> โอ้ไอไอคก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 แกอืมที่เนี่ยน่าจะมีอะไรบางอย่างนะไอตรงเนี้ยไอตรงเนี้ยอืม
What have you done? Master Yoda is going to be so disappointed in us.
อื ม
How was I supposed to know I was that strong with the Force?
อื มมันมีมันมีเงื่อนงำนี่ไงโอ้ว่าแล้ว
Step aside. It's my turn.
ประกอบมาโอ้ย
Let's practice our Force push.
อ๋อไอ้นี่ไงทำ quest ให้กับยังลิง <coughs> อืมเก่งมากเก่งมากใช้พลังฟอสต่อไปอันนี้ก็ต้องให้อ่าตัวนี้มาจากการช่วงนี้ฝุ่นเยอะครับแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากเยอะแยะมากมายเลย เปลี่ยนตัวละคร โอเคมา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  อ่า โอ้ยผมสะอึก ชิบหายแล้วผมสะอึก
My favorite part of the training.
สะอึกตอนเล่นเกม กูจะตายฮะโอ้ดีมากยังลิงฝึกต่อไป ตอนนี้มึงเอาไคเบอร์มาให้กูได้ยัง กูจะตายฮะแล้วนะ เอาไคเบอร์มา
Thank you, friend. Now everything is ready for when lessons resume.
Thank you friend. Now everything is ready for when I resume.
Uh, wait.
Oh wait.
I just realized why we're the only ones here.
โอ้เดี๋ยวก่อน
We've missed the field trip to Kessel.
อ่าเหมือนเราจะลืมอะไรบางอย่างให้เขาไปนะก็คือทิป
We're definitely in trouble now.
อ่า อันนี้ไคเบอร์เอาไปเลยยูยังลิง in class ยังลิงในคลาสนะ อันนี้อะไร อ่ะ พูดไปดิ
One day I'm gonna be as wise as Yoda, as strong as Master Windu,
One day I'm gonna be to be with as Yoda สักวันหนึ่งฉันจะเป็นแบบ
and as famous as Yarael Poof.
เหมือนกับโยดา แข็งแกร่งแล้วก็เป็นอาจารย์ แข็งแกร่งแบบอาจารย์เมสวินดู ยาเรลพูฟอ๋อ อยากเหมือนเขาละสิ
Ah,
คุยหน่อยดิ
have you come in search of further training?
จิกเดม
Seek out the Canyon Krayt Dragon
จิกเอา โอโอเฮีย
in the desert of Tatooine.
คลายดราก้อน
Only a
อินเดอร์ทาทูอีนโอเค ยัง
Ah,
ยัง
you are wise not to take this test lightly.
ยังเรายังไม่รับ quest นี้ โอเคเรายังไม่รับ quest นี้เด็ดขาด <laughs> part นี้เราจะไปนาบู นะ นะครับผมไปนาบูแทน เพราะว่า quest เรามันไปนาบู ไปก่อนไปก่อนไปที่ท่าจอดยาน
Hop in.
พากูไปที่ยาที่ท่าจอดยานที
Looks like you're ready to hit the road.
<laughs> ตอนนี้ครบหรือยังอันนี้เหลืออันเดียวก็คือของอาจารย์ของอาจารย์เผ่าพันธุ์ของ โยดาอืม ไป
Smooth trip. Hope you don't get raided on the way.
คือเราต้องไปขึ้นยานแล้วก็ไปที่ดาวนาบู อืมยานในพลกีวัส
All right. Didn't get mugged on your way over.
โอ้ย
No?
โอ้
Wow, good for you.
มีแค่ไม่กี่วิธีอะที่แบบทำให้มันหายสะอึกอะ <laughs> นั่นยังกลับมาอีกโอ้ย ทั้ง part part นี้จะสะอึก <laughs> ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะ กูก็อยากจะอึกอยู่ต่อไป กูจะตาย <laughs> โอ้ อืม ให้ตามล่าคนอย่างนั้นเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ มันหมดหรือยังอ่ะ <laughs> หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยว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 กูเห็นอะไรบางอย่าง เอ้ย ไอตรงนี้อะอะไรอ่ะ mark เลยกูต้องเอาให้ได้ Data Card เนี่ย <laughs> Data Card เราต้องไปเอา ไปทางไหนไป ไปทางนู้นเหรอ
I'll take your broken droids.
โอ้ยกูจะสะอึก ทั้ง part เลยเนี่ย
I give better prices than the Jawas.
อยู่ไหนวะ มึงอยู่ในนั้นเหรอ มึงอยู่ในนั้นเหรอ
Godroway! Best in all of Coruscant! You won't find better on any other level!
I got Kibby strips! Top shelf Kibby strips! Make your own boards and sliders with these Kibby strips.
Blast the sights, Scopes, blaster silencers. I got everything for a blaster except the blaster itself. But you already got one, I can tell.
Cruiser parts, buy and sell. I would rather see.
ต้องเปลี่ยนร่าง
I can handle myself.
เปลี่ยนร่างเป็นแคคเกอร์ไรเดอร์ ไปแล้วว้ายยาเหี้ยโอ้โห เก็บมาแล้ว จากสิบเก้าอันกูได้สี่ ก็ยังดี เงียบ
You need potatoes? I got sacks of them.
โอ๊ยไม่เอา ไม่คุย
Full of protein and delicious when fried.
ไม่คุ ไม่คุย
There are no qualms in buying potatoes.
เราจะไปขึ้นยาน ไป ทิ้งแกละเฮ้ยทิ้งไกลเดอร์ละ ไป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 อู้บึงเลย <coughs> ตายกูตายแน่ <coughs> ทางพานเนี่ยกูตายแน่ ขึ้นยาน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 ก่อนขึ้นยานเก็บเงินหน่อยเก็บเงินหน่อยจะสามแสนละไอ้เหี้ย โอ้ไปนาบูได้เก็บเงินยาวอ่ะ <laughs> ปึ๊บไป เราอยู่คนละซองใช่ไหมเราจะไปไหนอ่ะไปนาบูใช่ไหมอ่าไปนาบู นาบูนาบูนาบู <coughs> <coughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นะเธอ ไปนี่ดี โอเคนาบูอันนี้เราเก็บครบแล้วบนอวกาศแล้วเราไปเมืองตีดเลยดีกว่าไป เงี้ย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  เออ ปตึ๊ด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  โอ้ย โอ้ยสะอึกไม่อยู่เลย
Over here.
โอ้โหเปิดมากูเจออะไรเลยเหรอ อีนี่ก็ไม่ออกมาสักกี้ออกมา แล้วเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย <laughs> แล้วเราจะขึ้นไปยังไง มีวิธีเดียวปุ๊บ โอ้โห แล้วกูจะอืม ยังไงอะ <laughs> แล้วกูจะทำยังไง มันต้องขึ้นที่สูงใช่ไหม เหมือนจะเป็นอย่างนั้น ไอ้ตรงนี้ก็มีโอ้โหแม่งมีทุกที่แหละ <laughs> แล้วกูจะสะอึกอยู่ โอ้โหกูจะขึ้นทางไหนได้บ้างครับ ถ้าไม่ต้องขึ้นล่ะ เออถ้าไม่ต้องขึ้นตึกแต่เราใช้แบบ ความสูงอะ ในการกระโดดอะ ไม่ได้มันต้องมีอะไรเป็นตัวทุ่นแรง อย่างเช่นนะ ไอ้กล่องพวกเนี้ย ตายกูตายทั้งคลิปเนี่ยกูตาย โอเคเรายังไม่ได้เก็บอะไรเลยสักอย่างอย่างมากก็ได้เก็บแค่ไคเบอร์แล้ววะ ไอเนี่ยดูเหมือนว่าไอตึกนี้มันน่าจะมีประเด็น
I love living on the river.
I love living on the
It's the most beautiful sight in Theed, if you ask me, which you did.
โอ้ ฉันรัก ทะเลสาบนี้มากเลยนะ ไอ้นี่เฝ้า มันมีทางขึ้นอยู่ กูว่ามันต้องมีทางขึ้นโดยเฉพาะไอ้เหี้ยเนี่ย มันต้องมีกล่องหรือมีอะไรให้กู <gasps> ขึ้นไป โอเคแต่ละอย่างแม่งไม่เป็นอย่างที่คิด <laughs> เออ โยยเหี้ยนั่นทิ้งไปก่อนไป อยู่ไกลเกิน เปลี่ยนตัว
Gungan warrior never backens down. Let's start doing this.
โอ้ยต้องใช้ชาวการแกแล้วล่ะสภาพอย่างนี้ อืม เฮ้ย
We gonna do this or what?
นี่เลยมานี่ <coughs> ซ้ายเอ้ยขวาขวาลงซ้าย ขวาขวาลงซ้ายเยี่ยมความจำยังดีอยู่ กูเข้าไปแล้ว อืมอืม ตีตีตีอาจจะได้ของ อาจจะได้ของ อาจจะได้ของ อะไรคุยหน่อยดิ
Top secret update. Our Toydarian contact is waiting in the alley near the palace.
Top Secret Update out Toydaria
Make contact,
อื
show him a dance.
ม แดนอย่างนั้นแหละ
Secretly reporting in. The enemy has commandeered one of our A A T.
เอ เอ ที in again it again โอ้ทางขึ้นทางนี้นี่ว่าเสร็จกูละเหี้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยตรงนั้นไม่มีตาข่าย ตรงนั้นไม่มีตาข่ายไอ้เหี้ยชิบหายละเออแล้วกูจะไปยังไงอะ กูว่ามีทางเดียวแล้วล่ะ เฮ้ย แม่จะโว้แม่จะโว้ย โอ้ยมาโดดตรงแถวนี้ โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะอ่าของของของอยู่ตรงนี้เหี้ย โอ้ยตกแล้ว โอเคหายไปนานนะครับผมเพราะว่าเสียงแน่ๆแน่นอนก็กูดูอยู่ไอ้เหี้ยโอเค <coughs> ตอนนี้เราไม่เก็บตรงหน้าหน้าหน้าจอยาแล้วเรามาเก็บอะไรตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าเพื่อที่จะได้ยานะครับผม Darth Maul นะครับผม Terminator นะครับผมไป ไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำไงเนี่ย go โอ้โห ไม่ทันไอ้เหี้ย อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดสมาธิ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  ได้แล้ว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 กูได้แล้วกูได้แล้ว
Great work, recruit.
เย้
Here's something for hard work.
โก้ยเหี้ยได้ยาเลยโอ้ขอโทษครับ <laughs> ได้ยาดักมาแล้วไอ้กลัว โอเคกูก็ต้องซื้ออยู่ดีเหี้ย <laughs> มา แสนหนึ่ง เดี๋ยวได้ยาแล้วครับ <laughs> โอเคเราได้ยาแล้วตอนนี้เราก็เปลี่ยนร่างเห็นกล่องละไอ้เหี้ย โอเคกูเห็นกล่องละกล่องโชคชะตาด้วยสัตว์ โอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ ถึงก็เหี้ยแล้วมานี่ ต้องใช้สามกล่องจริงๆด้วยไอ้กระรวก มันนี่เลยมานี่มานี่มานี่เออ ไหนขอวางหน่อยแซะมานี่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  อืม สูงสูงหน่อยสูงเออนั่นแหละไอ้เหี้ยไม่เป็นระเบียบเลย <laughs> เออ นั่นแหละ ปีนขึ้นไป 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 ปีนขึ้นมาสิ เออ นั่นแหละ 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 ปีนต่อไป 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 แบบเน็ตบลู ยาฮู ยาฮู เก็บมาได้แล้วครับ เย้ แล้วไปไหนต่อวะ ตอนเนี้ยมันไปทางบันไดได้แล้วใช่ไหม ตอนเนี้ยกูอยากรู้ว่ากูต้องขึ้นไปทางข้างบนนั่นยังไง ตอนนี้เราได้มาประมาณสองอัน เอ๊ะ สองอันหรือเปล่า ไม่ใช่ กูได้อันเดียวอยู่ <laughs> นี่ไง ทางขึ้นมีตั้งเยอะแยะไอ้เหี้ยจะกลัวอะไร นี่ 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 เอ้ย อย่า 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 เยี่ยม แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ นี่เลย ปาไปแล้ว ตืด ตืดแต่ตูม โอ้ เยี่ยมไปเลย ได้เวลาไปกินป่ายละ โอ้โห แม่ง คุ้มไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ละอย่าง โอ้ย ปีนไม่ได้ สูงเกินไป เฮ้ย โอ้ยเหี้ย อนาคิน อย่า อย่าทำให้กูตกใจวันนี้ <laughs> เก็บของที่นี่แม่งก็ โอ้โห อย่างเยอะไอ้สัส ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เออ เออ ได้แล้ว Silver Topper Tower มาฟักมามาเลยอ่ะ เออ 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 โอเค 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 ไอ้นี่มันต้องฮุกไกลเดอร์ ฮุก ไอ้ไกลเลย <laughs> พากูเสียวตลอดเลย มุมสูงอีกแล้ว
I'm always
ของอยู่ที่มุมสูง ไอ้สัตว์เกือบตายเหี้ย อันนี้หลายคอนเทนต์แล้วนะ <laughs> กู กูมีหลายชื่ออยู่ในหัวผมมากเลย ว่าจะตั้งชื่ออะไรดี ไม่สะอึกก็มุมสูงเหมือนเดิมอีกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย กูจะตายห่าแล้ว ไป วู้ฮู้ ขึ้นขึ้นขึ้น เออ เลมึงอย่าทำให้กูตกใจไปอีกคนนึงไอ้เหี้ย <laughs> ตาย อุ้ย เกือบ แล้วทีนี้เอาไงอ่ะ แล้วเราจะไปเก็บตรงไหนอ่ะ ไอ้นั่นหนึ่งที่แต่เอาไปไม่ได้ ไอ้นี่ก็อีกที่หนึ่ง วู้ หลุดไปเลย แล้วแม่งก็อยู่ข้างล่างนั่น สัตว์แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย <laughs> โอ้โห แม่งต้องปีนป่ายแต่ละอย่างเนาะ ข้างล่างมีร่มอยู่ โอเค ฮึบ ฮึบ อ่า ไปเลย เก็บได้แล้ว
This will fetch me a fair few portions.
Sip the Bring โอเค ได้เท่าไหร่ละ ไหนดูหน่อยสิ สามร้อยสี่สิบเอ็ดแล้ว ไอ้เหี้ยมันควรจะพอแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะผมทิ้ง glider ก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับเกม LEGO Star Wars The Skywalker Saga นะครับผมกับภารกิจในครั้งนี้ในนาบูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมนะฮะ part ก็มีแค่นี้เอง โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Galactic Peace Studio เพื่อที่จะไม่พลาดกับเกม Star Wars ของเรานะครับผม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย